รางวัล หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี
วัน หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลี ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท รางวัล หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท
หัวเราะ เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก มารยาท กิจการ ท่องสูตรคูณ อุดมสมบูรณ์
รางวัล หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นว่าน เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท กิจการ สัญญาณ มรดก ท่องสูตรคูณ อุดมสมบูรณ์ ภัยอันตราย
รางวัล หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท
หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี
เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท กิจการ สัญญา มรกต ท่องสูตรคูณ อุดมสมบูรณ์ ภัยอันตราย
กลางวัน หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกฮาก กระด้าง มารยาท กิจการ สัญญา มรดก ท่องสูตรคูณ อุดมสมบูรณ์ ภัยอันตราย
กลางวัน หัวเราะ ญี่ปุ่น ไพลิน ต้นหว้า เพชร อพยพ ไร่องุ่น สนับสนุน ปรารถนาดี เร่ร่อน โฮกเฮ้ กระด้าง มารยาท กิจการ สัญญา มรดก ท่องสูตรคูณ อุดมสมบูรณ์ ภัยอันตราย
กา ชูใจ เร่ร่อน คนจน ทำลาย ตาโต ชูใจ ทำไร่
กา ชูใจ บินมา มานะ เร่ร่อน โรงเรียน คนจน ทำลาย ตาโต ชูใจ ทำนา เอ้ย ทำไร่ หากิน ย่างป่า